วันหยุดแบบนี้มาทำอะไรกินเพลินๆดีกว่าครับ หัวไชเท้านะครับ เลือกเอาที่อวบๆยาวๆนะครับ เอามาปอกเปลือก ใช้มีดปอกเปลือกสไลด์เป็นแผ่นบางๆครับ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไปครับ เติมน้ำครับ แช่ไว้ 20 นาทีเพื่อให้อ่อนตัว หมูสับ 400 กรัม เกลือปลายช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต้นหอมซอย หอมใหญ่ซอยนะครับ แป้งมันสำปะหลัง 1 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แป้งทอดกรอบ 6 ช้อนโต๊ะนะครับ ไข่ไก่ 2 ฟอง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นลงน้ำมันพืชไป 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปห่อกันครับ หัวไชเท้าถ้ามันยาวไปเราก็แบ่งครึ่งนะครับ ต่อไปเอาหมูสับหรือไส้ลงไปนะครับ บางๆนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะห่อไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ สวยงาม แล้วก็เอาไปชุบแป้งที่เตรียมไว้ ลงไปทอดนะครับ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวข้างในมันจะไม่สุกครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ อร่อยลงตัว เอาไปลองทำดูครับ สุดยอดเลย